สาม เย็นนี้กินอะไรดีแม่ แม่อยากกินอะไรคะ
วันนี้ว่าแม่จะทำแกงส้มกินสักหน่อย
อู้แกงส้มน่ากินจังเลย แม่ไฟดับ
ลูกไม่ต้องตกใจ ลูกไม่ต้องตกใจนะ บ้านเรามีบ่อหมักชีวภาพ อยู่หลังบ้าน อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง พลาสติก พี วี ซี จำนวนสามแผ่น สอง ท่อ พี วี ซี สาม กาว สี่ ยางในจักรยานยนต์ สองวง ห้า บ่อวงปูนซีเมนต์สองวง หก ปูนซีเมนต์ทราย เจ็ด ชุดข้อต่อข้องอ แปด หัวก๊าซ เก้า ขวดน้ำเปล่า
ค่ะ
จะบอกวิธีการติดตั้งนะ หนึ่ง นำพลาสติกจำนวนสามแผ่นทากาวด้านยาวต่อกันเป็นผืน ทำเป็นอุโมงค์ทรงวงกลม สอง เอาท่อ พี วี ซี หนึ่งอันมาใส่ด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่งก่อน ให้ลึกเข้าไปในถุงก๊าซแล้วมัดยางในรถ จากนั้นนำเหล็กขนาดหกหุ่นมาตอกตรงกลางถุงก๊าซระหว่างรอยต่อ เพื่อเพื่อเจาะรูในท่อส่งก๊าซ สาม นำชุดท่อส่งก๊าซมาประกอบเข้ากับรูที่เจาะไว้ สี่ นำท่ออีกหนึ่งอันมาใส่ปลายถุงก๊าซอีกด้านหนึ่งแล้วมัดด้วยยางข้างในเช่นเดียวกับด้านแรก
โอเคค่ะ
ขั้นตอนในการขุดหลุมนะลูกคือ หนึ่ง ขุดหลุมให้กว้างเท่ากับถุงและบ่อปูนที่เราเตรียมไว้ สอง นำบ่อปูนที่เราเตรียมไว้มายึดติดกับปากท่อสองฝั่งเพื่อใส่มูลสัตว์กับที่ระบาย สาม เติมน้ำเข้าไปในถุงก๊าซผ่านทางท่อก๊าซให้น้ำท่วมปลายทั้งสองด้านเล็กน้อย สี่ ติดชุดขวด ปรับแรงดันและดักไอน้ำ ห้า เดินท่อก๊าซให้ไปยังจุดที่ทำงานและติดตั้งเครื่องปั่นไฟให้เรียบร้อย
ค่ะ อุ้ยแม่ไฟมาแล้วค่ะ
งั้นเราไปทำแกงส้มกันเถอะ สามารถนำกากอินทรีย์ที่ออกมาจากระบบไปปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย